ความเดิมหลังจากที่พระเอกเข้ามาที่สุสานหมื่นอัฐิก็เกิดเรื่องประหลาดใจมากมาย จนมันเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือจากท่านผู้อาวุโส และเมื่อพระเอกฟื้นคืนสติได้ ก็ได้หนีออกจากบริเวณนั้นทันที ในขณะที่พระเอกออกวิ่งนั้น มันพบว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับร่างกาย มันรู้สึกถึงประสาทสัมผัสที่แหลมคมชัดเจน จนทำให้รู้ถึงตำแหน่งของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในบริเวณใกล้เคียง มันจึงใช้โอกาสนี้ล่าหญ้าทิพย์นภา และทำการย่อยสลายพลังจากหญ้าทิพย์นภานั้น มันทำอยู่อย่างนี้ 9 วัน จนในที่สุดก็ทะลวงถึงทิพยุทธ์ห้วงที่ 5 สำเร็จ ในขณะนั้นเอง ก็ได้พบกับหญิงสาวนางหนึ่งกำลังต่อสู้อยู่กับหญ้าเซียนทิพย์ พระเอกจึงยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ โดยมีข้อตกลงว่าส่วนแบ่งต้องเป็น 70-30 และหลังจากที่จัดการกับสัตว์อสูรหญ้าเซียนทิพย์ทั้งหมดแล้ว หญิงสาวได้พูดกับพระเอกถึงเรื่องพลังจิตสัมผัสของมัน และแล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไร พลังจิตสัมผัสคืออะไรกันแน่ โปรดรับชมต่อได้เลยครับ ดูเหมือนว่าเจ้าจะรู้จักจิตสัมผัสเป็นอย่างดีสินะ ใช่ ถ้าอย่างนั้นข้าจะอธิบายเองว่าจิตสัมผัสคืออะไร พลังจิตสัมผัสนั้นเปรียบเสมือนของขวัญจากฟ้าที่ประทานให้กับเหล่าผู้คน มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ ต่อให้ฝึกฝนมากแค่ไหนก็ไม่สามารถมีมันได้ ไม่ใช่แค่หนึ่งในหมื่น แต่เป็นหนึ่งในล้านคนเท่านั้น ถึงจะมีพลังนี้ได้ ผู้ที่มีพลังจิตสัมผัสเปรียบประดุจมังกรในร่างคน นอกจากพลังนี้จะทำให้การฝึกวรยุทธ์นั้นแข็งแกร่งจนถึงขีดสุดแล้ว ทางด้านพลังในการรับรู้สิ่งต่างๆ ก็เพิ่มมากขึ้นด้วย แบบนี้นี่เอง ข้าเข้าใจแล้วว่าทำไมพี่สาวของข้าถึงอยากได้เจ้าเข้ามาร่วมกลุ่มพันธมิตรแห่งปีกของเรา พี่สาว พี่สาวของเจ้าคือใคร จริงสิ ข้าลืมแนะนำตัวไปเลย ข้าชื่อซูเหมย อายุ 14 ปี อยู่พันธมิตรแห่งปีก ส่วนพี่สาวของข้าคือซูโล่ ซึ่งข้าคิดว่าเจ้าน่าจะรู้จักดีอยู่แล้วนะ ผู้อาวุโสซูโล่ เจ้าคือน้องสาวของผู้อาวุโสซูโล่เหรอ น่าประหลาดใจยิ่งนักที่ข้าแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับผู้อาวุโสซูโล่เลย แต่ทำไม นางถึงอยากให้ข้าเข้าร่วมกลุ่มพันธมิตรแห่งปีก นางมีเหตุผลอะไรนะ หรือว่านางจะล่วงรู้ถึงพลังของข้าในการทดสอบเพื่อเป็นศิษย์ชั้นใน ในตอนนั้น ข้าไม่แปลกใจเลย ว่าทำไมพี่สาวของข้าถึงอยากได้ตัวเจ้ามากนัก ฉู่เฟิง ในความคิดของข้า เจ้ามีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะเข้าร่วมกลุ่มพันธมิตรแห่งปีกของเรา ในฐานะที่ข้าเองก็เป็นหนึ่งในกลุ่มพันธมิตร ข้าขอเชิญเจ้าเข้าร่วมกับพวกเราอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ชูเฟิงเห็นรอยยิ้มของสู่เมยที่หวานหยดย้อย มันก็รู้ได้จากท่าทีของนางทันทีเลยว่านางจะต้องดึงรั้งมันเข้าร่วมกลุ่มพันธมิตรแห่งปีก แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะตอบปฏิเสธรอยยิ้มที่งดงามนั้น การเข้าพันธมิตรแห่งปีกไม่ได้เป็นผลเสียกับข้าเลย ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ ว่ายังไงล่ะ เจ้าตกลงใช่ไหม ข้าขอปฏิเสธอะ ปฏิเสธงั้นเหรอ เจ้าบ้า ชูเฟิง เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร เจ้ารู้หรือเปล่าว่ามีคนมากมายแค่ไหน ที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มพันธมิตรแห่งปีก และคนพวกนั้นก็ถูกพวกเราปฏิเสธ แต่วันนี้ในขณะที่ข้าเป็นฝ่ายเข้ามาหาเจ้าเอง แต่เจ้ากล้าปฏิเสธข้าอย่างนั้นเหรอ ถึงแม้ว่าเจ้าจะมีพลังจิตสัมผัส แต่ฝีมือของเจ้าก็อยู่แค่พลังทิพยุทธ์ห้วงที่5เท่านั้น ไม่อาจเทียบกับคนอื่นๆ ในกลุ่มพันธมิตรแห่งปีกได้เลยด้วยซ้ำ นี่มันคืออะไรนะ ชูเฟิง เจ้าไม่ได้ฟังที่ข้าพูดเลยเหรอ เจ้าว่าสิ่งนี้คืออะไร มันมีลักษณะแปลกๆ ข้าไม่เคยเห็นเลย นั่นมันไข่มุกทิพย์ เจ้ารู้จักสิ่งนี้เหรอ ใช่ ข้ารู้จักไข่มุกทิพย์นี้คือโอสถทิพย์ขั้นสูงเลยทีเดียว ท่ามกลางหญ้าเซียนทิพย์หลายร้อยต้น จะพบไข่มุกทิพย์เพียงแค่1เม็ดเท่านั้น ไข่มุกทิพย์ไม่จำเป็นต้องย่อยสลายมัน เจ้าแค่ต้องกลืนมันลงไปเท่านั้น แล้วไข่มุกทิพย์จะแปรเปลี่ยนเป็นพลังวิญญาณ และซึมซับเข้าสู่จุดตันเถียน เพราะอย่างนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่ล้ำค่าเลยละ เยี่ยมมาก เป็นโอสถทิพย์ชั้นดีที่ไม่ต้องผ่านการย่อยสลายใดๆเลย ช่างเป็นของดีจริงๆ นี่ เจ้าคิดจะเก็บไว้คนเดียวเลยเหรอ ไม่หรอก ข้าจะให้หญ้าเซียนทิพย์กับเจ้าจำนวนหนึ่งเป็นการทดแทนละกันนะ หญ้าเซียนทิพย์พวกนี้มันก็เป็นของข้าตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว และข้าตั้งหากที่มีน้ำใจแบ่งให้เจ้าครึ่งหนึ่ง ถึงแม้หญ้าเซียนทิพย์จะเป็นโอสถทิพย์ระดับสูง แต่มันจะมาเทียบกับไข่มุกทิพย์ได้อย่างไร เจ้าพูดแบบนั้นก็ไม่ถูก ถ้าไม่ใช่เพราะข้าช่วยเจ้า ป่านนี้เจ้าก็คงกลายเป็นศพ อยู่ในหุบเขาทิพย์นี้แล้ว รีบเก็บรวบรวมหญ้าเซียนทิพย์เถอะ นี่เจ้า พวกเราได้มาทั้งหมด 78 ต้น ข้าจะเก็บไว้กับตัวแค่ 30 ต้น ส่วนที่เหลือ 48 ต้น ข้ายกให้เจ้า แต่ว่าไข่มุกทิพย์ต้องเป็นของข้า มันมีค่าเทียบเท่ากับหญ้าเซียนทิพย์10 ต้น เท่านี้ก็ต่างคนต่างเท่าเทียมกันแล้ว ข้าจะเอาแค่ 40 ต้นพอ ที่เหลืออีก 8 ต้น ข้าให้เจ้าเพิ่มแล้วกัน จริงเหรอ ขอบใจมากนะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ 38 นี่คือซานปา นี่เจ้าว่าข้าเป็นคนผีทะเลเหรอ ฮ่า ณ บริเวณประตูเข้าออก หุบเขาโอสถทิพย์ ให้ดูมันสิ ดูมันทำ ดูดู ทำไมข้าถึงรู้สึกไม่ดีเลยล่ะ รู้สึกเย็นหลังวาบวาบแฮะ แอบจ้อง สะกดรอย ข้าจะแอบดูพฤติกรรมของเจ้าแบบนี้แหละ เดินย่อง ก้มต่ำ ก้มต่ำ เดินย่อง เลิกซ่อนตัวได้แล้ว กิ่งไม้แค่นั้นปิดบังข้าไม่ได้หรอก เป็นอย่างที่ข้าคิดเลย เจ้ารู้ว่าข้าตามมาจริงๆด้วย แม่นาง นี่เจ้าจะตามข้ามาทำไม คงไม่ใช่ว่าเจ้าตกหลุมรักข้าหรอกนะ ถ้าข้าตกหลุมรักเจ้าจริงๆ เจ้ากล้าแต่งงานกับข้าไหมล่ะ แต่งงานกับเจ้า ทำไมข้าถึงจะไม่กล้าล่ะ เจ้า ถึงเจ้าจะกล้าแต่งงานกับข้า ข้าก็ไม่เอาเจ้าหรอก เจ้าคนหยาบคาย อ๋อ ไม่แต่งก็ดีสิ และยิ่งไปกว่านั้น เจ้าไม่ใช่แบบที่ข้าชอบเลย แม้แต่น้อย ต่อให้เจ้าทำดีกับข้าสักแค่ไหน ข้าก็ไม่มีทางชอบเจ้า เจ้า ไอ้เจ้าบ้า <laughs> ถ้าเข้าใจก็เลิกตามข้าได้แล้ว เจ้าจงไปทำในสิ่งที่เจ้าต้องการเถอะ ได้ ข้าจะทำในสิ่งที่ข้าอยากทำ นั่นก็คือ ตามเจ้าไง <laughs> ข้าพูดไปแบบนั้นแล้ว หวังว่านางจะเลิกตามสักที ขืนนางยังตามข้าแบบนี้ต่อไป อย่าหาว่าข้าไม่เตือนก็แล้วกัน และที่สำคัญก็คือ ฮะ เจ้าเดินมาชนข้า ไม่คิดจะขอโทษข้าหรือไง ตัวใหญ่กว่าแล้วยังไง จะเอาหรือเปล่าล่ะ ข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ กล้าดียังไง มาขวางทางผู้ของข้า โอ้โห แค่ขวางทางผู้ของนาง นางจัดการซะลอยเลย นางผู้หญิงข้างรัก พวกเรารีบหลบเถอะ อย่าไปขวางทางนางเลย หรือว่าจะเป็นซูเมยและชูเฟืองกัน พวกเราสวยแน่ ไปหลง ไปหู พวกเจ้ามาได้จังหวะพอดี รีบไปขวางหน้าเจ้านั่นไว้สิ ท่านพี่ทำยังไงดี ทำไงได้ ก็ต้องช่วยนางสิวะ สั่งสอนไอ้ชูเฟิงซะหน่อย ให้นางสบายใจ มีอะไรกับข้างั้นเหรอ จูเฟิง ข้าขอโทษด้วย ย่า พอดีข้าถูกบังคับ อย่าได้ถือโทษโกรธข้าเลยนะ ฮะ ทิพยุทธห่วงที่ห้างั้นเหรอ ไวมาก เป็นไปได้ยังไง พวกเราอยู่ทิพยุทธห่วงที่หกนะ <laughs> ฮ่าดูสองพี่น้องพยัคฆ์มังกรสิ แค่เด็กคนเดียว ยังไม่มีปัญญาจัดการกับเขาเลย หรือว่าพวกเขาจะเตรียมกันมาก่อนนะ ไปหู พวกเราก็ต้องเอาจริงบ้างแล้ว ขายหน้าเป็นบ้า ข้าก็คิดเหมือนกันท่านพี่ จัดการเลย ไปหูเคล็ดวิชาระดับ3งั้นเหรอ หลบไม่พ้นแน่ ข้าต้องใช้พลังต้านพลัง เพื่อสลายการโจมตี แต่ต่อหน้าผู้คนมากมาย ทำเช่นนั้นย่อมเท่ากับเปิดเผยระดับพลังยุทธที่แท้จริง ช่วยไม่ได้แล้ว มันไม่ทันแล้ว ย่า อา